แจ็คกี้คุณอยู่เกาหลีไม่ใช่หรือ โอ เอส ที My Ambulance Hi แจ็คกี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบุ๊กขอเวลา Jackie where are you Jackie Jackie Jacqueline Hmm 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 Hey yo
เดี๋ยว
Yo
What's up What's up
โอ้ย
what's up
Damn ทำอะไรอยู่เนี่ย
นั่ง
นั่ง
นั่งเฉยๆครับ
นั่งเฉยๆเลยเหรอ
เออ
ใช่
เป็นไงครับผม เห็นว่าไปตอนนี้อยู่เกาหลีกันหมดเลยอิจฉาทำไมคุณแบบ
ผม ผมอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อเหรอฮะ แล้วคุณลง story ทำไม
ใช่ครับ อ่าอันนั้นมันเป็นภาพเมื่อหลายปีที่แล้วครับ
อ๋อ เป็นการเข้าใจผิด เป็นการเข้าใจผิด
ใช่ใช่
เออ
อยู่กรุงเทพ
การ repost
อ๋อ นี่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 
ใช่ throwback อะ throwback
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่โฟโนล็อกเหรอ อยู่โฟโนล็อกปะ
ใช่ใช่อยู่บนหรอก
ใช่ใช่
อ๋ออยู่โฟโนล็อกอ่าโอเค ซ้อมซ้อมซ้อมเพิ่งเสร็จ
ใช่
ใช่เหนื่อยมากเลยแต่
อ่าโอเคโอเค
อืมหัวเปียกเลยนะ
จริงจริงเชื่อเชื่อเลย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง แล้วคุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ะ คุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ไหน
มันเอ็กซ์อยู่ห้องเขา
อ๋อ หมายหมายถึงว่าห้องซ้อม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบมีการแบบว่าแบ่งห้องซ้อมกันเป็นแต่ละ
เนี่ย
ใช่
คนเนี่ยเป็น part แบบ
unit สายร้องซ้อมเต้นด้วยกันเนี้ย
อ่า
ใช่ใช่
เติร์ดคุณเติร์ดคุณเห็นไหม ต้อง keep character ให้ได้แบบแจ็คกี้เขานะครับ คุณอย่าหลุดโป๊ะแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่เคยหลุดเลย <laughs> หนีแล้ว
<laughs>
อ๋อโอเค
คิดถึงพี่ไอซ์ครับ
ตอนตอนตอนนั้นตอนนี้กี่โมงอะที่นู่นเอ้ยที่โฟโนล็อกอะ
อ่าที่พอหลอกตอนนี้ห้าทุ่มแล้วครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ใช่พอดี
คนหลักมันไกลช่วงเนี้ยมันแบบ
อืม
อ๋อเหรอโอเค
เหมือนพอตึกเลื่อนออกไป time zone มันก็เปลี่ยนไง
อืมมันข้ามเส้นแบ่งเวลามาไงเออนิดนึงอะเนาะ
อ่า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  ก็เออมันก็จริงแหละเนาะมันมันมันเลือกไกลแหละเนาะ
เออ ร้องเพลงเพราะจังครับ
จริงเหรอครับ
อยากอยากร้องเพลงด้วยจังเลยครับ
<laughs>
อยาก featuring กับพี่ไอซ์อะครับ
จริงปะ ไหนร้องหน่อยดิ ขอแบบสักสักสักนิดนึง
เอาเพลงอะไรครับเพลงอะไร
เพลงเพลงคุณก็ได้
เอาเพลงคุณสิครับผมมาเป็น
เห็น
guest คุณผมก็ต้องร้องเพลงคุณสิครับ
แต่มันจะ delay อะสิ มันมันจะ คุณต้อง คุณแจ็คกี้คุณต้อง a cappella แล้วแหละ ไปสองคนสองคนเร็ว
เพลงอะไรอ่ะ
ขอหน่อย
อ่า request มา request มา
โชว์ในไลฟ์นี้หน่อย
เพลงอะไรอ่ะ
คุณ Paris
Hidden track please
Hidden Track เหรอ
I love that song ชอบมาก
พี่
โอเคโอเค
ไปแอบ
ร้องไงนะ
แอบ ไป
เวอร์ชันเวอร์ชันไหนมาเวอร์ชันไหนไม่มี
เอาเวอร์ชันไหนอะไรไอ้
บอก
ไม่มี
บอกไม่บอก เดี๋ยวมันจะ spoil กันเกินไป
มีเวอร์ชันเดียว
อ๋อมีเวอร์ชันเดียวเหรอโอเค
อืม
โอเค
เออ มีเวอร์ชัน เอ็ม วี เวอร์ชันเดียว
ไหน เร็ว ช่วยช่วยทำมาหากินหน่อยเนี่ย
โอเคอ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
<coughs>
<coughs>
ใครใครจะร้องก่อนใครจะร้องก่อน
อ่าเราลองแค่ท่อนเดียวนะ
เอาเอาเอา verse ถึง hook จบพอ
อ่าเอาท่อนที่ง่ายๆตอนนี้ไม่ค่อยมีเสียง
เออ ยอด
โอเคมา
มันก็อาจจะเป็นเพราะสายตา ที่มันอาจแสดงความรู้สึก ที่ฉันเก็บมันไว้ข้างในสุดอะไร ของหัวใจ
ต้องแกล้งทำว่าฉันไม่ไหวหวั่นแต่ก็เก็บอาการไว้ไม่ได้
Yeah ไม่ ได้
และก็คงจะทำให้เธออยากรู้ว่าฉันเป็นอะไร
เธอบอกเธอเธอต้องสัญญามาก่อน
เธอต้องสัญญามาก่อน
จะเก็บมันเอาไว้
ว่า
ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน
เราสองที่รู้กัน
ได้ไหม ได้ไหม สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้
ทุกคำนับจากนี้
มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ในเวลาแล้วที่จะให้
แล้วที่จะให้เธอ
ยัง ยังไม่หยุดอีก
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
thank you thank you thank you รู้ว่าคุณจะรู้ว่าน่าจะแบบซ้อมกันอย่างหนักหน่วง
โอเค
หน่วงเลยครับตอนเนี้ย
ช่วงนี้
ครับผม
หนักหน่วงจริง เชื่อ เชื่ออย่างนั้น เชื่ออย่างนั้น ขอให้สู้ๆนะ
ได้ครับ
รอนะ
ขอบคุณครับ
ตาม สู้นะจ๊ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ได้ <laughs> ไปก่อน แล้วบาย
See you bro
พวกผมขอตัวไปซ้อมเต้นที่โฟโนล็อกต่อแป๊บหนึ่งนะฮะ เยอะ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 
จ้า แม่งมีคนถามเต็มเลยโฟโนล็อกหนาวไหม
ช่วงนี้นิดหน่อยเปิดแอร์เย็น
ใช่เขาเพิ่งล้างแอร์มาคือแบบเพิ่งช่างช่างแอร์เพิ่งมาแบบล้างแอร์เป่าฝุ่นที่แอร์ออกมาเมื่อกี้
อ่า โอ้โห เย็นเลย เย็นเย็นแบบโอปป้าเลย
อืม
เฮ้ยโฟโนล็อก artist join ว่ะ
ไอ้ยา
ตายแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวไปร้องเพลงต่อนะ
ประมาณนี้วันนี้
thank you
โอเค see
ครับ
thank
you
see you ครับ
บ๊ายบาย
you เจอกันนะ
บ๊ายบาย
จ้าจ้า
bye
บ๊ายบาย
บาย
เย้ โห เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ เขามากันแค่สองคน ปาไปห้าพันคน <laughs> แต่เราเราเรามาต่อของเรากันดีกว่า